ที่อยู่ไม่สุขและอยากจะพาทุกคนไปดู ไปเที่ยวให้ไกลแสนไกลไปทานข้าวด้วยกันไหม เปลี่ยนวันเดิมๆที่เคยมี ให้เป็นหนึ่งวันที่ดีๆกับเจี๊ยบอ้อม
สนับสนุนโดย เอส เค ทู วันดีๆกับเจี๊ยบอ้อมวันนี้พบกับความฟรุ้งฟริ้งที่มาพร้อมความเก๋เลิศเหล่านี้ ถ้าพร้อมแล้วไปฟรุ้งฟริ้งกันเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันดีๆกับเจี๊ยบอ้อมค่ะ
ฟรุ้งฟริ้งอ่ะ
นี่อะไร
นี่ โอ้โหแต่งตัวแนวแล้ว แต่เธอ
แต่งตัวแนวมะ
ดูแนวนะวันเนี้ย
ก็เดี๋ยวเราต้องไปเจอเด็กแนวนิดนึง
ก็เลยแนวหน่อย
ก็ต้องแนวนิดนึงไม่ได้หรอกต้อง
เขาฟรุ้งฟริ้งไหมเด็กคนนั้นอ่ะ
เขาก็ฟรุ้งฟริ้งนะ
อ่ะไปเจอเขาดีกว่าค่ะ และตอนนี้นะคะเราสองคนอยู่กับสาวสุดแนวต้องบอกว่าเขาเป็นสาวสุดแนวนะคะก็คือน้องยิป
ใช่สาวสุดแนว น้องยิปโซ
ทำไมทำไมต้องไว้ที่หนูตอบเองสวัสดีค่ะ
ยิปโซฉันจำได้ฉันจำได้เพราะว่าฉันท่องมาแล้วว่ายิปโซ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 
ยิปโซก็ ไม่ใช่ฉันเล่นละครกับยิปซีมาไงเพราะนั้นนี่ก็โซฉันรู้
ไม่จริงๆแล้วน้องสองคนเนี่ยหน้าตาไม่เหมือนกันนะแต่
หลา
ค่ะ
ว่าชื่อเหมือนกันมากกว่าก็จะยิบ
ค่ะ ใช่ยิปโซค่ะ
ยิบ ยิบอะไรอะไร
เอ่อ
ยิปโซเอ่อคนจะคิดอย่างนั้นมากกว่าแต่ character แล้วพี่แบบรู้เลยว่าไม่เหมือนกัน
อย่างเงี้ยเออใช่ใช่ ไม่เหมือนกันคนละแบบ
ค่ะ
อ๋อก็ก็ก็โอเคค่ะคือเวลาพี่น้องอยู่ด้วยกันมามันไม่มีใครมองว่าตัวเองเหมือนกันอยู่แล้ว
หนูว่ายังไงหนูว่ายังไง
ใช่
อะค่ะใช่
อืม
พี่ว่ายิปโซอ่ะเป็นแบบน้องคนเล็กก็จะพวกฮ่าฮีฮ่าพูดจานุ่น
ค่ะ
hyper กว่ายิปซีเขาจะแบบนิ่งๆกว่า
ยิปซีเขาพูดไหม
ที่บ้านก็ไม่ค่อยพูดค่ะไม่ค่อยพูด
อ้าวแล้วเป็นยังไงกันเนี่ย
อ้าวแต่อยู่ข้างนอกพูดกันเก่งมากพูดกันเก่งจะมีธุรกิจเป็นของตัวเองคืออะไรคะอยู่ในกล่องนี้
ใช่ค่ะเก็บไว้ เอออันนี้เป็นธุรกิจแต่ไม่ใช่ของยิปซีกับยิปโซค่ะเป็นของยิปโซกับเต้ย
ค่ะ น้องเต้ย
ใช่คุณเต้ยจรินพรค่ะค่ะก็
อ๋อเต้ยอ๋อน้องเต้ย
ยิปกับเต้ยเป็นคนขายหิน
เต้ยที่น่ารักรุ่นจี๊ดจ๊าด
นี่คืออะไรมันคืออะไรเหรอมันยังไงคะพี่อยากรู้อะ
คือทั่วไปถ้าเรียกให้คนเข้าใจง่ายๆ ซึ่งพูดไปคนก็ไม่เข้าใจอยู่ดีคือขายขายหิน
เอ้ย ไอ
อ่า
ขายหิน แต่ว่าเวลาที่คนที่เขาบอกว่าไม่ไม่ค่อยคุ้นเคยกับเรื่องนี้มากๆ
หิน
เขาก็จะบอกว่าเดี๋ยวเขาไปซื้อจากร้านขายก่อสร้างมาให้ไหมก็บอกไม่ใช่คนละอย่างคือ
ค่ะ
แล้วมันนี่มันคือหินอะไรคะ
หินที่ชอบเป็นเหมือนแร่ค่ะ
อ๋อ
เป็นแร่คือเป็นเหมือนกับ mineral เป็นแร่เป็นคริสตัลอีกทีหนึ่งซึ่ง
ค่ะ
ค่ะ
คือปกติแล้วถ้าเกิดเหมือนกับว่าคนที่เขาใส่เครื่องประดับก็จะรู้จักพวกทับทิมไพลินหรืออะไรต่างๆ
ค่ะ
แต่ความจริงแล้วมันคือหินหมดแหละค่ะ แต่ว่ามันถูกนำไปเจียระไนแล้ว
อื
อืม
ม
แต่ยิปกับเต้ยจะชอบแบบที่มันยังเป็นธรรมชาติอยู่คือ
อย่างเงี้ยเหรอคือธรรมชาตินี่คือ่ธรรมชาติเป็นอย่างนี้เหรอคะ
ใช ค่ะบางอันเผาแต่อย่างเช่นเหมือนกับว่า อะไรที่เป็นประมาณนี้ค่ะคือมันเกิดมาแล้วมันก็เป็นรูปทรงนี้เลย
พอสมมติคนเขาอยากจะซื้อไปเพราะอะไรสวยงามหรือว่าเพราะมันให้โชคลาภแก่เราหรือว่าอะไรคะ
คนที่ดูสวยงามอย่างเดียวก็มีเหมือนกันแล้วคนที่เขาสนใจเรื่องของบางบางครั้งเขาก็เป็นเรื่องวิทยาศาสตร์ก็จะพูดถึงเรื่องพลังงาน
ค่ะ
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 ถ้าเกิดเป็นเรื่องบอกว่าไสยศาสตร์หน่อยก็จะเป็นเรื่องของอาโชคลาภความมงคล
อ๋อ
อันนี้คืออะไรคะเนี่ย
เรื่องของการปกป้องมั้งคะ
นี่คือเขาเรียกว่าอะไรคะสีดำอันเนี้ย
อันนี้ Black Tourmaline ค่ะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการปกป้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือน protection
อืม
ป้องกันสิ่งร้ายๆอะไรอย่าง
ใช่
ค่ะ
นี้เข้ามาหาโอ้อันนี้ก็ดีนะ
ใช่ค่ะ
นี่
ใช
นี่
นี่นี่นี่
่
อันนั้นอะไรคะ
อันนี้คืออะไรคะ
อันนี้ค่อนข้างดัง Rose Quartz อันนี้คือถ้าเกิดใครชอบเรื่องความรัก
โอ
ค่ะ
เขามักจะพกไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
้เรื่องความรั ถ้าทางวิทยาศาสตร์เขาจะบอกเป็นแร่เหมือนแม่เหล็กขั้วแม่เหล็กเราก็จะดึงไอ้สสาร
อืม
ความรักเข้ามาสู่ตัวเราอะไรแบบเนี้ย
อ่ะ
ค่ะ
นะอันไงคะเออ
ก็เป็นมันก็เป็นความความเชื่อหรือว่าอีฟก็ไม่อยากจะมาพูดว่าความเชื่อเพราะบางทีเวลาพูดว่าความเชื่อคนจะรีบแอนตี้ว่าแบบอ่ะมันไม่จริงเหมือนกับว่างมงายแต่ว่าความจริงแล้วมันก็เป็นไปได้ในทุกแนวค่ะตั้งแต่อ่ะเรื่องของไสยศาสตร์หน่อยหรือว่าวิทยาศาสตร์ก็ได้เหมือนกันถ้ามองในแง่วิทยาศาสตร์ก็อาจจะเป็นอย่างที่พี่บอกเรารู้อยู่แล้วว่าอ่ะมันจะมีสังคมของคนที่เล่นพระ
อืม อืม ค่ะ อืม ค่ะ เออ
อืม
แล้วก็เล่นนู่นเล่นนี่เล่นนั่นแต่เราไม่ได้สนใจอะไรมากยิ่งมาค้นพบอีกทีตอนเจอเต้ยนี่แหละเพราะว่าเต้ยเป็นคนที่สะสมก่อน
อืม อืม
แต่จริงๆนะทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ความสุขในใจของเรานะ
ใช่
ใช่
ถ้าเราทำแล้วเรามีความสุขมัน
ค่ะ
happy เหมือนเราแต่งชอบแต่งตัวอย่างเงี้ยแต่งแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
มีความสุขก็แต่ง
พอเราเกิดความชอบแล้วเราก็เลยแบ่งปันให้กับเพื่อนๆของเรา
ค่ะ
โดยการทำเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ
สมมติว่าพี่กับพี่อ้อมหรือ
อ่า
คนทางบ้านเขาอยากจะมีไว้ในครอบครองบ้างยังไงคะเนี่ย
อยากจะมีทำยังไงอ่ะมีที่ซื้อไหมคะที่ขายที่ซื้อ
ก็ มีมีค่ะมีใน ไอ จี ค่ะง่ายดี
อ๋อใน
ไอ
ไอจี
เอ่อ
จีของยิป
ของ
ตัวเลขหนึ่งร้อยค่ะ The Hundred Stone Cafe ก็จะเป็นเลขหนึ่งร้อยแล้วก็ Stone Cafe ติดกันเลย
อืม
โอเค
ก็ไปดูได้ในไอ
ค่ะ
จี สำหรับเรื่องความสวยความงาม
เอาล่ะพูดถึงเรื่องเทรนด์เหล่านี้แล้วเนี่ยนะคะต้องกลับมาเรื่องการแต่งกาย
ค่ะ
เพราะน้องเป็นคนชอบแนวแนวแบบเด็กแนวแนวนี้อยู่แล้วนะ
เพราะว่า ใช่เพราะว่าน้องสองคนในยิปซียิปโซเนี่ยต้องบอกว่าเขาแต่งเนี่ยเขาไม่ได้แบบโอ้โหอะไรมากมายแต่เวลาเขาหยิบแต่ละชิ้นมาเนี่ยพี่ว่าสุดยอดนะ
ค่ะ
ไม่ได้ตั้งใจแต่งทุกวันนะคือจะมีช่วงหนึ่งที่เรารู้สึกเหมือนกับว่าสนุกกับการแต่งตัวมากๆ
อืมอืม
อืม
แล้วก็เหมือนแต่งแบบบางครั้งก็คือแต่งออกไปให้คนแบบว่าให้คนด่าว่าบ้าก็ได้อะไรเงี้ยมันตราบใดที่เรารู้สึกว่าเหมือนกับปกติแล้วชีวิตเราก็ไม่ได้มีอิสระเลือกอะไรเยอะแยะมากมายบางทีเรื่องงานก็ไม่ได้เรื่องเรียนก็ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะณตอนนั้นก็เลยรู้สึกว่าอย่างน้อยอย่างหนึ่งที่เราเลือกได้ก็คือเรื่องของว่าเราจะแต่งตัวยังไงตราบใดที่มันถูก
เออให้คนทัก
อ๋อ
กาลเทศะเราก็สนุกกับมันได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็ผ่านช่วงนั้นมาแล้วนะช่วงที่แบบว่าแต่งตัว
อืม
แต่ก็
จัดๆอ่ะโอ้
แต่ก็ยังแนวอยู่นะพี่ว่าเนอะนี่
เหรอ
ค่ะ
ขนาดไม่ได้ไม่ได้เยอะชิ้นนะแต่ก็ยังดูแนว
ค่ะ
เออเขาก็ดี
แนวของหนูนี่เขาเรียกว่าอะไร
หนูหนูไม่ได้มีเหมือนกับชื่อแนวอะไรเป็นของตัวเองนะคะอย่างเช่นกิฟชอบโฟก ดนตรีโฟก
อืมค่ะ
กิฟก็เหมือนกับว่าเป็นธรรมดาที่ต้องรู้จักนักร้องโฟกอยู่แล้วกิฟก็เหมือนกับไปได้กลิ่นเขามากิฟเจอคนนี้ทำ
อ๋อ
อืม
อาชีพแบบว่าเหมือนกับยูนิฟอร์มคนอาชีพต่างๆทหารหรืออะไรก็แล้วแต่แล้วกิฟรู้สึกว่าเอ้ย
สวยจังเท่จัง
มัน น่าสนุกเราก็ไป
อ๋อ
อ่า
หยิบอะไรที่ดูทหารมา
มาแต่งเป็นยูนิฟอร์มมาโอ้ตายละเออนะ
อื
มันมันเล่นได้กว้างกว่าค่ะ
ม อันนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอัปเดตชีวิตส่วนตัวของเขาส่วนไปถึงเรื่องผลงานบ้างตอนนี้มีผลงานอะไรอยู่บ้างคะ
ค่ะ ค่ะ เป็นภาพยนตร์ค่ะเล่นกับคุณบอยปกรณ์พัดจังโตะค่ะ
ฟัดจังโตะคือ
คือ
ชื่อคือเป็นอะไรมาจากอะไรฟัดจังโตะ
มันเออมันมาจากฟัดกันจังบวกกับไฟโต
คือหนังเป็นยังไงคะ
หนังเป็นหนังสไตล์ ซาดิส comedy ความจริงก็เป็นเรื่องความรักนะคะเล่าเกี่ยวกับเรื่องของคนสองคนที่มันเบื่อกันแล้วตัดสินใจที่จะระบายหรือว่าแก้ไขด้วยวิธีถึงเนื้อถึงตัว
คือแบบ
เอ้ยแบบนี่อย่ารีบ
ตุ้ม
ใช่ค่ะอันนี้ยังเบาค่ะ
คนจ้างอย่างนี้เหรอ
อ๋อสำหรับเรื่องหนังเรื่อง
โอเคโอเคโอเค
ค่ะ
ล่าสุดเป็นยังไงบ้างคะ
ก็หนังที่กำลังจะออกตอน
เรื่อง
ค่ะ
อ่า
อันนี้เป็นหนังของไม่ใช่ของพี่ยอนแล้วค่ะเป็นของพี่เรียวกิติกรก็หนังชื่อโจหัวแตงโม
ค่ะ
โอ๊ย
ซึ่งอยากจะบอกว่าหนังแต่เรื่องที่เล่นไม่มีชื่อไหนปกติสัก
แต่ละเรื่อง
โจหัวแตงโม
เรื่อง ถ้าอยากรู้ก็ต้องต้อง
ก็ต้องติดตามอ่ะก็เดี๋ยวติดตามเออน่าสนใจนะ
ค่ะ
ค่ะ
มีอีกเรื่องหนึ่งก็เป็นเรื่องความสวยความงามเหมือนกันเป็น
ค่ะ
ค่ะ
เรื่องเกี่ยวกับผมค่ะ
อ่า
แต่คราวนี้เนี่ยเป็นมาความสวยความงามร่วมกับใจบุญด้วย
อืม
มีโครงการอะไรคะ
ทำโครงการ The Greater Cut นะคะ
คือ
ค่ะ
คือโครงการที่รณรงค์ระดมทุนเอาเงินเนี่ยไปทำวิกให้กับผู้ป่วยโรคมะเร็งที่เขา
อ
ต้องทำคีโมแล้วผมืร่วง
ม
คือเราตัดผมเราไปทำวิกให้เขาหรือว่าเอาไปขายก่อนแล้วค่อยเอาเงินมา
โหสาธุ
เอาเงินเนี่ยไปเปลี่ยนผมให้กลายเป็นวิกเหมือนแปรรูปอะค่ะ
คือผมมันมีเต็มไปหมดแต่ไม่มีเงินเพื่อจะทำ
อ๋อผมคือมีคนตัดผมให้เยอะนะก็แค่บริจาคนะโชคแล้วก็เอาไปแต่ไม่มีเงินทำวิกอะ
ใช่
ถ้าสมมติคุณผู้ชมทางบ้านอยากก็ร่วมทำบุญตรงนี้
ต้องร่วมทำบุญดีกว่า
ทำยังไงดีคะ
เอ่อ ความจริงแล้วณตอนนี้ค่ะ อีฟกับทางคนที่ร่วมมือกันนะคะปิดรับบริจาคอยู่เพราะว่ามันเหมือนกับเราไม่อยากเอาเงิน
มาเก็บเอาไว้
คนเข้ามาเยอะในขณะที่เรายังไม่สามารถที่จะบอกว่าเอาเงินไปจ้างเขาได้แต่ว่าในอนาคตถ้าเกิดแบบว่าอยากจะร่วมทำบุญด้วยกันก็ยิปมีโปรเจกต์เรื่อยๆค่ะเดี๋ยวก็ดูใน
ค่ะ
ไอ จี ยิปก็ได้ค่ะไม่มีปัญหา
โอเค
โอเคค่ะน้องยิปโซมาอยู่กับเราทั้งทีนะคะวันนี้ก็ต้องมีของมาแจกนะ
อ่ะ
อันนี้เป็นพวงกุญแจบวกกับความอเนกประสงค์ในการเช็คเช็ดหน้าจอโทรศัพท์
ที่เช็ด เช็ดโทรศัพท์ด้วย
ใช่มีสิบรางวัลนะคะแล้วพี่อ้อมมีอะไรคะ
ใช่ค่ะ
มีเสื้อแบบนี้ค่ะฟัจโตะนี่อุ้ยมีนี่มีตูดแขนอย่างนี้ด้วย
ฟัดจังโตะค่ะ เพียงแต่ตอบคำถามนะคะเข้ามาในเจี๊ยบอ้อมโชว์แฟนเพจนะคะถามว่า
ถามว่าคำว่าฟัดจังโตะมาจากสองคำอะไรบวกกัน
สุดท้ายแล้ววันนี้นะคะก็ต้องขอบคุณน้องยิปโซ
เก่งมากเลยค่ะพี่
ขอบคุณค่ะยิปโซ
เก่งมากเก่งมาก
ขอบคุณค่ะ
โอเค
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณค่
ยิปโซ
ค่ะ
ะ
เอาละค่ะมาพูดเรื่องความสวยความงามกันบ้างดีกว่าอ้อมเธอแต่งหน้าเองหรือเปล่า
ค่ะ แต่งเองค่ะก็แต่งเฉพาะทำงานหรือว่าออกไปข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยที่ต้องไปทำงานเท่านั้นนะถึงจะแต่งหน้าเยอะๆถ้าไม่งั้นก็จะแบบปล่อยผิวเผยผิวสวยผิวใสของเราฟิว
ถ้ามาทำงาน อืม อืม สังเกตไหมว่าเด็กสมัยนี้เนี่ยเขาจะมีเทรนด์ใหม่ๆมากมายไม่ว่าจะเป็นเทรนด์การเขียนคิ้วหรือว่าจะเป็นเทรนด์ที่มีแบบขนตาใหม่ๆเนี่ยแบบบางคนเป็นขนนกออกมาเลยคือติดขนตาติดอะไรเนี่ยไม่เป็นไรแต่การแต่งหน้าหนามากๆเนี่ย
ค่ะ อ๋อเหรอ อืม รองพื้นหนาหรือหนาเกินไป
ใช่เทรนด์สมัยนี้เนี่ยนะคะเขาเป็นเทรนด์ที่คิดการเผยผิวและการที่เราจะเผยผิวได้นะคะนั่นก็หมายความว่าผิวของเรานั้นดีจริงๆผิวจะดีได้อย่างไรนะคะนั่นก็คือจะต้องเลือกผลิตภัณฑ์บำรุงผิวที่เหมาะกับผิวของเรา
อืม ค่ะ ใช
สมมติว่าเรามีผิวแห้งผิวที่สำคัญนะคะจะแต่งหน้ามากมายแค่ไหนก็ได้แต่ที่สำคัญคือกลับบ้านแล้วต้องล้างให้สะอาด
่ ต้องล้างให้หมดนะ
อันนั้นสำคัญกว่าการแต่งหน้าอีก
ใช่
เพราะถ้าล้างไม่สะอาดนะคะรูขุมขนของเราเนี่ยก็จะเก็บไอ้พวกสิ่งแบบสกปรกอะไรต่างๆอนุมูลอิสระเอาไว้แล้วก็จะทำให้หน้าของเราเนี่ยหมองคล้ำด้วยค่ะ
อืมอืม ค่ะ จริง
เสาร์อาทิตย์นะถ้าใครว่างนะคะ
เสาร์ที่เป็นไปได้นี่อย่าไปแบบว่าแต่งมากเลยแค่ครีมกันแดดแล้วก็ครีมบำรุงผิวเนี่ยก็พอแล้ว
อย่าไปแต่งหน้า ใช่ หรือถ้ามีโอกาสได้นอนแมสเย็นๆโอ้โหมีความสุขแน่นอืนแล้วก็อย่าลืมนะอันนี้สำคัญมากเลยนะคะก็คืออย่าลืมดูแลผิวหน้าบริเวณรอบดวงตานะคะแล้วก็คอด้วยไม่ใช่หน้าตึงตาเหี่ยวคอเหี่ยวเชียว
อ ม ค่ะ โอ้นี่ก็สำคัญนะอืม คอใครก็ไม่รู้หน้าชั้นคอย่นไม่ได้นะ
แหม สาวยิปโซเนี่ยถือว่าเป็นตัวแทนของคนรุ่นใหม่ที่สดใสมีสไตล์และเป็นตัวของตัวเองแบบฝุดๆไอ้เรียกได้ว่ามาสร้างวันดีๆของเราให้ฟรุ้งฟริ้งไม่เบาเลยล่ะค่ะแต่ความเก๋กู๊ดยังไม่หมดแค่นี้นะคะคุณช่วงหน้าคนรักความหรูหราและสินค้าแบรนด์เนมเตรียมตัวฟรุ้งฟริ้งกันได้เลยค่ะ
ฟรุ้งฟริ้งกลับเข้าสู่ช่วงที่สองของวันดีๆกับเจี๊ยบอ้อมนะคะวันนี้อ้อมมีอะไรฟรุ้งฟริ้งฟรุ้งฟริ้งบ้าง
ใช่ค่ะ เรื่องนี้ต้องเป็นเรื่องที่ฟรุ้งฟริ้งอีกนะคะ เป็นเรื่องที่แบบว่าผู้หญิงต้องชอบแน่นอนก็เลยนำมาฝากคุณผู้ชมไปฟรุ้งฟริ้งมา
อ่า ใช่แล้วค่ะ ไปฟรุ้งฟริ้งมาแต่เราจะทำท่าฟรุ้งฟริ้งตลอดเลยเหรอ
ความสวยความงาม ทำตลอดเปลก
คุณผู้ชมชอบ
ชอบแล้วเลือกของที่เราจะไปนี่ก็
อ่าทำตามใหญ่เลยทำตามอ่าไปเลยค่ะไปเลยค่ะ
และเรื่องฟรุ้งฟริ้งที่สองสาวเจี๊ยบอ้อมพาเรามาในวันนี้ก็อยู่กันที่ร้านที่เต็มไปด้วยสินค้าแบรนด์เนมแห่งนี้ล่ะค่ะ
เย้มาแล้วค่ะโอ้โห
ถึงแล้วโอ้โห
ดูสิกระเป๋ามากมาย
อลังการงานสร้างสวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ะ
คุณหลีค่ะ
คุณหล
ค่ะ
โอ้โหจริงๆแล้วนะคะเราเป็นรายการ
ี คุณหลีต้องเรียกว่าเป็นเจ้าของร้านอะนะคะ
ใช่ค่ะเป็นรายการเกี่ยวกับผู้หญิงแบบนี้เนี่ยนะคะก็เลยอยากจะมาอัปเดตธุรกิจใหม่
ค่ะนั่นก็คือธุรกิจ
ให้เช่ากระเป๋าแบรนด์เนมค่ะ
โอ
นี่
้
เขามีกันแล้วนะให้เช่ากระเป๋าแบรนด์เนมมันเริ่มธุรกิจนี้ได้ยังไงคะคุณหลีคะ
ก็เริ่มจากความชอบก่อนแล้วก็ส่วน
ค่ะ
ชอบอะไรคะชอบถือกระเป๋าอ่ะ
ชอบกระเป๋าซื้อไปเรื่อยๆเริ่มเยอะขึ้น
อ๋อเช่ากระเป๋า
ก็เริ่มรู้สึกว่าไม่อยากจะซื้อละ อยากจะลองแบบยืมของคนอื่นมา แต่ก็ไม่รู้จะยืมใครก็เลยอ่ะจะเช่าจะดีไหม ก็หาดูก็ไม่มี ก็เลยเปิดเองซะเลย
ค่ะ
อ๋อคือตัวเราเองเนี่ยคือแบบบางที
ค่ะ
อ๋อ
ซื้อมาเยอะมากแต่ว่าก็อยากจะ
ใช่ใช่
คือเราก็อยากจะได้ใบอื่นมาด้วยเวลาเรามีชุดอะไรที่มัน
ใช่
เหมาะกับกระเป๋าใบไหน
ใช่ ใช่
แล้วเขาก็หาร้านเช่าแล้วก็ไม่มีก็เลยคิดว่าเออน่าจะเป็นธุรกิจที่ดีก็เลยลองเปิดดู
ใช่ค่ะ อืมใช่ค่ะ
โอ้ไม่ไม่แต่จริงๆนะเพราะบางทีสมมุติเราซื้อมาคอลเลกชันหนึ่งเนี่ย
แล้วแล้ว กระเป๋าอะ ค่ะ
หนึ่งสีแล้วเนี่ยเราคงไม่ซื้อสี่สีถูกป่ะ
อืม
เราก็ซื้อหนึ่งสีอีกคอลเลกชันเราก็ซื้ออีกสีหนึ่ง
ใช่
แต่ว่าเราเอ๊ะมันอยากซื้อสีอื่นบ้างอย่างนี้ป่ะคะ
ถือสีอื่นถือแบบอื่นบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อยากเปลี่ยนรุ่นอยากลองใช้ดูบ้างว่าใช้จริงแล้วโอเคไหมจะได้ซื้อด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเหมือน
ค่ะ
ค่ะใช่ใช่
สไตล์คล้ายๆทดลองด้วยอีก
ใช่
ค่ะ
หนึ่งส่วนนะคะ
ค่ะ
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 ก็เลยมีมีมีร้านนี้เกิดขึ้นมาแล้วกระเป๋ามันเยอะมากเลยอะราคาก็ไม่ใช่ถูกๆนะ
ใช่
ค่ะ
แล้วมันค่อยๆทยอยซื้อหรือยังไงคะหรือมีในสต็อกของเราอยู่แล้ว
ค่ะ
ก็เริ่มแรกก็มีอยู่ประมาณสิบกว่าใบแต่พอ
โอ้โห
อืม
ตั้งใจจะเปิดปุ๊บก็ทยอยซื้อเพิ่มเลยแล้วก็ลองเปิดดูส่วนรุ่นใหม่ๆก็ทยอยซื้อตามเทรนด์ค่ะ
ค่ะ ค่อยๆทยอยซื้อกันไปก็มีให้เช่าเยอะมากเลยนะ
ค่ะ ใช้วิธีไหนที่จะทำให้คนลูกค้ารู้
ลูกค้าลูกค้า
ลูกค้าแรกๆก็โปรโมตตามเว็บไซต์
ค่ะ
ค่ะ
หลังๆก็จะเป็นลูกค้าประจำแล้วก็ปากต่อปากด้วย
อ
อ
ค่ะ
ื
ืม
มว่าที่นี่เขามีให้เช่ากระเป๋านะอย่าง
ค่ะ
ค่ะ
นี้เออเออดีเนาะ
ค่ะ อ่ะสมมุติว่าเราสองคนแบบอยากจะเกิดกับโอ้ตายละไม่มีกระเป๋าไปจะไปเมืองนอกอยากได้กระเป็นเป็น suitcase ใหญ่ๆเงี้ย
ค่ะ
แล้วก็มีไหม
วิธีการที่จะเดินเข้ามาในนี้แล้วมาเริ่มเช่านี่เขาต้องทำยังไงกันบ้างคะ
อืม ก็หนึ่งเลยให้เยี่ยมชมที่เว็บไซต์ก่อนเพราะ
ค่ะ
ค่ะ
กระเป๋าทั้งหมดมันจะอยู่ในนั้นแล้วก็เช็คคิวว่าว่างอยู่ไหมถ้าว่างอยู่ก็ให้พนักงานไปส่งได้เลย
ค่ะ
อ๋อมีพนักงานรับ
ค่ะ
ค่ะ
ส่ง
ค่ะ
แล้วต้องอย่างนี้เราไม่กลัวเหรอคะว่าแบบเอาไปเลยทำหายหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันอาจ เออจริงเอาไปเลยอ่ะเอาไปเลยแบบว่าเช่าไปเลยไม่ใช่เช่าแล้วคืนอย่างนี้มีไหมคะ
ก็เคยมีค่ะแต่ว่าตามเจอตามกันจนเจอค่ะ
อ๋อ ตามเจอ อืม
คือเราต้องมีแบบประชาชนมีอะไรอย่างงี้บ้างไหมคะ
มีมีขอ
อ๋
จากในบัตรค่ะ
อ๋อ
อก็ต้องมีนะอย่าง
ค่ะ
มีค่ะ
นี้สบายเราเหมือนกันนะเพราะว่าเราสองคนตอนนี้เราก็ทำเป็นผู้จัดละครนะ
ค่ะ
เราขอเช่าด้วย
อ่ะได้จ้า
<laughs> ยินดี
ใช่
แต่
เลยค่ะ
ไหมคะ
ขอเช่านานนะไม่ใช่สองอาทิตย์
ไม่ใช่สองอาทิตย์เอ๊ะ
<laughs> นานเชีย
แล้วมันมันราคามัน มันประมาณยังไง
ราคาค่าเช่าอยู่ในหลักพันหรือหลักหมื่น
สาวๆแบบ
ก็ตั้งแต่หลักร้อยก็มี
อ๋อเหรอ
ร้อยไปถึงพันมากกว่าหมื่นจะยังไม่ค่อยมีค่ะ
ค่ะ หมื่นจะยังไม่มีอุ้ยกระเป๋าในนี้ก็ราคาหลายหมื่นอยู่นะแต่
ค่ะ
ค่ะ
เช่าแค่หลักพันก็ถือว่าคุ้มนะ
ถือว่าคุ้ม
อ่ะสมมุติเราอยากจะเช่าใช้สัก
ค่ะ
สามเดือนมันก็อยู่ในระดับพันเนาะ
ถ้าสามเดือนน่าจะเกือบเกือบหมื่นหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ใช่
เกือบเกือบแต่มันก็ไม่ใช่ราคากระเป๋าที่หลายหลาย
ไม่ไม่
ใช่
หมื่น
ไม่ไม่แต่เราใช้อย่างนี้ก็ได้นะสองอาทิตย์หนึ่งใบสองอาทิตย์ไปอีกหนึ่งใบสองอาทิตย์ไปหนึ่งใบอ่ะมันก็ดูหลากหลาย
ใช่ ใช่ เปลี่ยนไปเรื่อยๆไงคะจะได้ดูมีเยอะๆอะไรอย่าง
จริง
แล้วใบไหนที่
นี้ค่ะ
เออ
แบบใช้มาแล้วแบบเดือนนึงแล้วชอบจริงๆก็เอออาจจะไปที่ร้านแล้วก็ไปซื้อบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
เออเออเอาก็ถือว่าดีนะเออก็ดีเขาแต่เราโอเคไหมคะสำหรับธุรกิจก็โอเคเนาะ
แล้วก็เก็บไว้สักใบ ก็ดี
ก็ลงทุนค่อนข้างสูงค่ะถ้าเทียบกันแล้วอ่าฮะค่ะ
ค่ะ แล้วมันอยู่แล้วมันอยู่ได้ยังไงร้านนี้อยู่ได้ด้วยด้วยอะไรคะ
หนึ่งเลยอยู่ด้วยความชอบ
อืม
ความชอบด้วยแล้วก็ไหนๆเราก็ซื้ออยู่แล้วอะค่ะใช้อยู่แล้วก็ให้มันเพิ่มรายได้ให้นิดนึงค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อ๋อประเด็นคือใช้อยู่แล้ว
ใช้อยู่แล้ว
ก็เหมือนเวลาเราซื้อของมานะแล้วเราก็แบบอุ้ยเก็บไว้คนเดียว
เฮ้ยจริงๆเราก็มารวมกันมาแล้วเปิดร้านเช่าแข่งคุณหลี
เปิดก็ได้ <laughs> หรือว่าฝากคุณหลีสักเชลฟ์มาทั้งหมดเรื่องนะ
ฝากได้เลยค่ะ
เออใช่ป่ะ
ก็ดีนะคะแต่ว่าพอเดินเข้ามาในร้านนี้เนี่ยนะมันบรรยากาศมันเหมือนมาช้อปปิ้งอ่ะ
เออก็ดีนะ ค่ะ อืม
คือมันมีตั้งแต่รองเท้ากระเป๋ามีเสื้อผ้าชุดไปงานต่างๆเดี๋ยวไปดูดีกว่าค่ะ
ไปไหนดี เสื้อผ้าด้วย
ถ้าสมมติว่าเกิดเช่าไปแล้วอ่ะไปไปปาร์ตี้อะไรหกใส่หรือกระเป๋ามีอะไรหกใส่นี้ทำไงคะเนี่ย
เออ
ก
มีประกันไหมเนี่
ทำไง
็
ย
ถ้ากรณีหกใส่แล้วทำความสะอาดออกก็อาจจะดูแลในส่วนของค่าทำความสะอาดให้ลูกค้าจ่ายเพิ่มมานิดหน่อย
อืม
ค่ะ
ค่ะเท่านั้นเอง
แล้วถ้าสมมติว่า
พังยับเยินก็ต้องซื้อนะใช่ไหมเนาะคุณ
บางอย่าง
พังยับเยินก็คุยกันเป็นเคสไปว่าซ่อมได้ไหมทำอะไรได้มั่งหรือถ้ากรณีหายไปทั้งใบเลยเนี่ยอาจจะต้องชำระกันตามมูลค่ากระเป๋านะวันที่แบบมือสองอะไรอย่างนั้นใช่ใช่ตามสภาพอะค่ะ
หลีเนาะ อืม ณราคานั้นอืมอืม ก็ต้องชำระแหละ
ก็จริงๆแล้วมันก็เป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งสำหรับสาวนักช็อป
ค่ะ
บางทีเนี่ยเราซื้อของมาเออที่บ้านอย่างเงี้ยของเยอะ
ซับหมด
เยอะเยอะไปหมดแล้วก็ยังไงอ่ะพอมันตกรุ่นหรืออะไรก็จบแล้วเหรอ
ใช่โอ้อันนี้
ใช่
ใช่ไหม
ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกซับหมดแล้วก็มาเช่าแล้วได้เปลี่ยนหลายๆแบบที่เราชอบด้วย
ก็เป็นอีกนางเลือก ก็คือเอาเงินนั้นไปซื้อใหม่ <laughs> ไม่ใช่
เออ
สามีบอกชอบนะเอ้ยก็ดีเหมือนกันนะ
เออก็ดีเหมือนกันดีเหมือนกันวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณหลีมากเลยที่มาอัปเดตเรื่องนี้นะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะคุณหลีขอบคุณค่ะ
เดิมที่เคยมี ให้เป็นหนึ่งวันที่ดีดีกับเจี๊ยบอ้อม
และเมนูฟรุ้งฟริ้งแสนเก๋ของเราในวันนี้ก็คือ รักซาบซ่าค่ะคุณผู้ชม
กลับมาแล้วค่ะ และวันนี้นะคะเราก็จะมาทำเมนูที่แบบว่าเรียกว่าเป็นเมนูแห่งวันช่วง นั่นก็คือนี่ค่ะเชอร์เบตและสตรอเบอรี่ใส่ช็อกโกแลต
ไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่
ไม่ใช่
ซอเบ
มันชื่อว่ารักซาบซ่าน
สตรอเบอรี่
รักซาบซ่านค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะเราจะมาทำเมนูชื่อว่ารักซาบซ่านค่ะ
โอเคโอเคได้ได้
ไม่ใช่ไม่ใช่คืออย่างนี้ค่ะคือเมนูเนี้ยนะมันเมนูที่หวานอร่อยแล้วก็แบบชื่นใจมันเหมือนความรักที่แบบ
โอเคเอาไม่ใช่ซอเบต์ใช่ไหม
ก็ซอเบต์นั่นแหละ
โอเคโอเคโอเค
ก็มันเหมือนความรักที่แบบซาบซ่านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อโอเค
อ่า
อ่ะได้ได้ความรักซาบซ่านของเจี๊ยบนะคะ
คือความหวานอะไรแล้วนะ
เอาอีกแล้วตลอดตลอดซอเบซอเบของฉันไม่ใช่อีกแล้วอ่ะความรักซาบซ่าน
คิดชื่ออีกแล้วคิดชื่ออีกแล้ว อ่า
ใส่ช็อกโกแลตลงไปละลายค่ะ
ค่ะในนี้นะคะก็คือมันจะต้องมีอย่างนี้เพราะว่ามันจะได้ไม่ต้องไปละลายในหม้อนะ
ใช่มันเวลาเขาทำช็อกโกแลตเนี่ยเขาจะต้องทำละลายกันแบบนี้
มันจะเป็น นี่วิธีนะคะ
ซึ่งจริงๆหม้อที่ใช้ทำเนี่ยนะคะหม้อนี้นะคะเป็นหม้อที่ทนทานมาก
อืม
และกระจายความร้อนได้ดีนะคะสามารถใช้ได้กับทุกเตาเลยและหม้อนี้นะคะก็เป็นหม้อที่แบบว่าทำให้ร้อนเร็วด้วยเพิ่มความร้อนได้เร็วนี
นี่ดูสิ่ละลายแล้วแป๊บเดียวเพิ่งใส่เข้าไปเอ่งนะคะ
ใช แล้วก็สามารถใช้ได้กับเตาแม่เหล็กไฟฟ้าด้วย
ชะเดง
หรือว่าเตา induction นั่นเอง
ว้าว อย่างนี้นะคะ ก็เอาไปแช่ไว้ในตู้เย็น ช่องไข่อ่ะไอ้ช่องที่เป็นไข่อ่ะ
จริงๆแช่ช่องแข็งก็ได้นะจะได้เร็วๆฟิวเดียวเร็วเลย
ช่องแข็งก็ได้
อ่ะพี่เจี๊ยบจิ้มไปเดี๋ยวพี่อ้อมจะมาทำอันนี้นะคะไหนๆเราใช้สตรอเบอรี่นะคะเราก็จะใช้ซอเบต์สตรอเบอรี่ อันนี้นะคะเจี๊ยบทำให้ดูนะคะเดี๋ยวอ้อมจะเอาของที่ทำแล้ว มาแล้วค่ะ
อืม
ขอบคุณมาก
อร่อยอ่ะ
เอามากินลูกหนึ่งสิ
อืมอร่อยอ่ะแต่ว่าระวังร้อนนะ
ร้อนเหรอ
นี่นี่เอาแดงแดงแดง
เหรอเหรอเหรอ
จิ้มจิ้มจิ้ม
เอ๊ะ คุณเจี๊ยบคุณอ้อมค่ะถ้าทางเมนูรักซาบซ่าจะไม่เสร็จแล้วมั้งคะเนี่ยแหม ช่างเพลิดเพลินกับการชิมสตรอเบอรี่ท็อปปิ้งซะเหลือเกินนะคะคุณ
คือว่าเราเอาไปแช่แข็งเนี่ยเขาก็จะแข็งเรียบร้อยแล้วเนี่ย
อืม อืมอืม
อืมหรือว่าจะแบบกินแบบเมื่อกี้เลยก็ได้เนาะ
อืมที่ก็ แข็ง
อืม
วางแค่นี้นะคะหลังจากนั้น ใส่แกงนิดนึงแกง เราก็จะมีโซดาหรือว่าถ้า
อ่าถือให้
เราจะมีโซดาสองชนิดอันนี้เป็นโซดาธรรมดาและนี่เป็นโซดาที่มีน้ำหวาน
ซ้ำสั้น
ซับซ่านมีความหวานด้วย
อันนี้นะคะเป็นไอเดียในการประกอบอาชีพก็ได้นะ
นะยังไงคะ
เรามีร้านอะไรของเราอย่างเงี้ยเราสามารถเปิดแล้วก็แบบทำอะไรเล็กๆน้อยๆแบบนี้เป็นเป็นแบบกิมมิคน่ารักได้
ค่ะ อืม อันนี้เป็นแบบน้ำหวาน นี่
อ่ามา
เอาได้ดูใส่แกงหน่อยแกง
ฟิงฟงฟริง
ฟรุ้งฟริ้ง นี่ ซาบซาบซ่า
เอาละค่ะ
สดใสด้วย
ใช่ค่ะเป็นเดือนแห่งความรักนะคะเราก็จะมีเมนูซ่าๆสดใสมีวันแห่งความรักแบบนี้ให้คุณผู้ชม
มาฝากคุณผู้ชมอีกคราวหน้า
ใช่แล้วค่ะ
รับรองซาบซ่าสดใสเหมือนกันนะคะสำหรับวันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ใช่ สวัสดีค่ะ
ปิ๊ง
นี่นะ
สวัสดีค่ะวันนี้เดี๋ยวเอามาค่ะ
แสนไกลไปทานข้าวด้วยกันไหม
ปุ้งปริง
เป็นวันเดิมๆที่เคยมี ให้เป็นหนึ่งวันที่ดีๆกับเจี๊ยบอ้อม